แกก็อีมาแกอาหารมา มากองเอเล่นี่บุญเพิ่น แกโต๊ะมาแนวกิน เตรียมไว้อย่างดี แกก็อีมานั่งถ้ากินเตรียมไว้อย่างดี เห็นบ่เบิ่ม พุ่นบุญเขาอยู่พุ่นแกบ่ ได้ยินบ่ กรรมฐานนี่สำคัญต่อ พระกรรมฐานนี่ นั่งนี่นั่งหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่ นี่เป็นหน้าที่ นี่เป็นของจริง นี่แนวเอาใจใส่เห็นตัว มันบ่เอาใจใส่เห็นบ่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันอยู่ใส่ ท่านอาจารย์พุทธทาสว่ามันอยู่ใส่คน มันอยู่กามอยู่กินเห็นบ่อยู่เกียรตินั่นเห็นบ่ นี่ย่อออกมาเลยนี่คุณ มันเฮโลกันอยู่คุณ คันที่มันสิไปกินยาบ้าบ่ขนาดยาบ้ามันก็กินเห็นบ่ มันจำได้ มันแม่นความเพิ่นบ่บาดนี่ โลกมนุษย์คันมันบ่กินบ่ได้ขายดอกจังซี่นะมันพากันไปกินแน่น อาจารย์พุทธทาสเพิ่นบอกว่ากามกินนี่แม่นความเพิ่นบ่เกียรติ นั่น เพียงแต่โอ้ยพวกนั้นพวกเขาอย่างนี้ก็ได้ พวกเขาอย่าพูดมันกินหญ้ามันทงนั่นพวกเขาเห็นบ่ นั่นแหละพวกเขาแล้วนั่น มันก็อย่างนั้นแหละพวกเขามันก็กินแบบนั้นแหละพวกเขาเห็นบ่ จำไว้แต่ว่าบ่เรื่อง มันบนพวกพระนั่นพวกเขา สันตัวเด้อ เดี๋ยวอาจารย์อย่างพุ่น <laughs> กูกะกูกะกูเห็นบ่พวกเขานั่นพวกเขา คือจังหิวจังหอดคือจังจอยมันจะใส่พุ่น คันว่าบุญว่าแต่เงาแต่ซื้อมาคนมาเฮ็ดมาขึ้นให้กิน เห็นบ่ มันได้บุญหน่อยบุญใหญ่เอากินเรื่องกินนี่ครับ คือจะพักกันจอยพักกันหิวพักกันจะตายย้อนบ่ได้กินจังซั่นนะแม่นบ่ ถ้าบ่แม่นเถียงมา เนี่ยสังคมมันอยู่พุ่นมันอยู่พุ่นมันอยู่ไสอยู่พุ่นล่ะอยู่วังกินวังกามวังเกียรตินะเห็นบ่ กินกามเกียรติจังซี่ก็ได้ กามกินเกียรตินี่สามอย่างเด้อเอาไปท่องเด้อ ถ้าว่าบ่เชื่อนี่ เพิ่นพินิจเพิ่นพิเคราะห์เพิ่นพิจารณาแล้ว ครูอาจารย์ผู้เพิ่นเข้าใจในธรรมมันคือซะ เดี๋ยวนี้เพิ่นนิพพานไปแล้วเพิ่นตายไปแล้วก็ว่าตัว อาจารย์พุทธทาสเป็นต้นจังพุ่นปักใต้พุ่น อยู่ไสอยู่กินอยู่กามอยู่เกียรติ อยู่กามอยู่กินอยู่เกียรติเห็นบ่ คน คันเทศก็เทศส้นครับมันเขียดซ้ำเดี๋ยวนี้มันบ่จักเพียงมันเขียดโอ้มันบ่จักมันว่าด่ามันซ้ำจังซี่แน่จังซั่น มันว่าโอ้เทศดีไปเทศคักถือคักมันบ่ว่าดีเด้อมันว่าหายมันซ้ำมันว่าด่ามันซ้ำ แม่นบ่ แต่ว่าแม่นเถียงมา มันบ่ได้เข้าข้างเฮาเนี่ยมันเข้าข้างม้วน ม้วนอยู่ไสพุ่นกินยาน้ำทงพุ่น เห็นบ่ พวกเขาก็ยังว่า นั่นพวกเขา หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ นี่กรรมฐาน นี่คือที่สำคัญนี่คือที่ภาวนา นี่คือที่สถานที่เขาบ่เอาใจใส่ สถานที่เขาบ่หัวซ่าอย่างที่บอกภาษาเขา นี่บนธรรมะนี่บนพระพุทธเจ้าบอก ท่านตัว เพิ่นให้สนใจบนนี้เพิ่นบ่ให้สนใจเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติอย่างนี้เนี่ย สนใจเรื่องเนื้อเรื่องตัวนี่เรื่องหนังเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันเรื่องหนังใส่น้อยใส่ใหญ่นี่อยู่นี่ มีเลือดมีหนองมีสกปรกโสโครกนี่ มันเจ็บอยู่นี่มันปวดอยู่นี่มันทุกข์มันยากอยู่บนนี้นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกจังซี่เพิ่นบ่หัวซาบัดนี้ เห็นบ่ บ่หัวซาเฉย บ่จักสิจังซั่นนะ มันสิจักสิหยังบ่หัวซาบ่ยังบ่ซาบ่มันบ่จักสิ คือว่าน้ำมันแหละมันบ่จักสิมันสิหัวซาหยังน้อ ม้วนไหนมันเป็นหูจักสิกิน กามเกียรตินั่นบนมันหูจักถีบเจ้าวะ นั่น แนวไหนมันมูจักถีบดอกจังซั่นนะ มันเอาใหญ่เรื่องกามเอาใหญ่เรื่องกินเอาใหญ่เรื่องเกียรติจังสิเห็นบ่ นั่น กามอย่างไรมันเกิดมามันมีผัวมีเมียเบิดทุกคนแม่นบ่ 99 จุดเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ 100% 99.9% มันบ่ฝุ่นหุ่นเนี่ยฝุ่นมันอยู่ไหนอยู่กับกามอยู่กับจินอยู่กับเกียรติ เด้อ ท้องให้มันได้ตัว มันต้องได้เรื่องกินนี่เรื่องกามนี่เรื่องเกียรติ มันม่วนอยู่ฝุ่นมันเอาใจใส่อยู่ฝุ่นมันขวนขวายอยู่ฝุ่นมันพยายามอยู่ฝุ่น เห็นบ่ พนักงานบุญไม่อย่างบุญมันจัดไว้แนวสิกินจัดไว้อย่างดี บนที่ตั้งกินตั้งโต๊ะอย่างดีโต๊ะพ่อขนมาสั่น แนวใดว่ามันนั่งขนมาขนเก้าอี้มา ขนศาสตร์ขนเสียมาว่าจะนั่งทาจินแม่นบ่ นั่นล่ะ แต่ว่าแม่นเสียงมา นี่ มันก็เป็นเตียงสั่นตัว ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่อง ชาวบ้านเรื่องชาวโลกบนเรื่องชาวถ้ำดอกจังสินะ เรื่องชาวถ้ำเพิ่นให้ละ กิเลสนั่นแต่ เพิ่นให้ละกาม ละจินละเกียรติบ่ให้มีกามมีจินมีเกียรตินั่นแต่ ให้มีแต่ธรรมชาติ ธรรมชาตินี่มันยากน้ำธรรมชาตินี่ยากน้ำหนังนี่เห็นบ่ ยากน้ำเนื้อนี่ยากน้ำเลือดนี่ ยากน้ำเอ็นยากน้ำกระดูกนี่แม่นบ่ นี่คิดเบิ่งภาวนาเบิ่ง มันบ่มันยากน้ำหิวข้าวหิวบ่ได้กินเด้ เนี่ย โอ้ยบ่ได้กินหิวสิตายแล้วว่าซั่นตายแล้วผู้นึงเมื่อวานนี่บ่ย้อนหยังย้อนกินบ่อิ่มว่าซั่นมันบ่มีสมัยนี้แม่นบ่ ย้อนบ่ได้กินว่าซั่น บ่มีว่าซั่นนะ ย้อนมันตายไปอย่างโอ้ยนอนมันบ่มีเมียมันบ่มีเมียมันเลยตายว่าซั่น มีบ่แน่นี่ มันขาดเมียมันก็เลยตายว่าซั่น พูดอีนั่นเป็นอย่างมันขาดผัวมันก็เลยตายมีบ่แนวนี่มีบ่ เนี่ย มันคือเอาใจใส่แต่ เรื่องกามเรื่องกินเรื่องเกียรติ เป็นอย่างนี้เป็นซั่น คิดเบิ่งหัวคิดนี่คิดแล้วบ่ ส่วนตัว เพราะฉะนั้นมาสนใจตามพระพุทธเจ้าไปต่อ มันหน่อยคนที่จะสนใจเรื่องนี้ สนใจเรื่องละกามเห็นบ่อพรหมจริยาเนี่ยเห็นมันบ่ศีลข้อที่3แม่นบ่อพรหมจริยานั่นแหละหนีจากกามละ อยู่ผู้เดียวอยู่เป็นพรหมผู้เดียว ออกจากกามหรือเนกขัมมะอะไร เนกขัมมะบารมีอย่างนี้ก็ได้ ทางบารมีขันอยากได้บารมีก็บ่ยากเนกขัมมะบารมีเด้อว่าซั่น เนกขัมมะก็คือออกบวชออกบวชคือออกจากกาม เข้าใจบ่ นั่น ออกจากกามออกจากกิน กินก็กินเพราะบ่ตายเด้อว่าซั่น กินแต่ยามมื้อเช้าหั่นพอเที่ยงเช้าว่าซั่นจะสิกินเบิดมื้อเบิดคืนหลาย พวกเขาน่ะมันกินเบิดมื้อเบิดคืนเข้าใจบ่ แต่มันอยากยามใดก็กิน บ่กินมันก็ไปหากินเห็นบ่มันไปหากิน กินอยู่บ้านก็กินกินไปหากินก็กินไปฝุ่นไปร้านอาหารฝุ่นไปร้านอาหารพี่ ไปภัตตาคารพันภัตตาคารพี่นั่นนะมันไปหากินเข้าใจบ่ นี่มันสนใจเรื่องกิน มันให้เกียรติเรื่องกินมันให้เกียรติเรื่องกาม มันให้เกียรติเรื่องเกียรติ กามกินเกียรติจำไว้ ตัวนี่พระพุทธเจ้าให้ละอันทอ ให้เศร้าให้ปฏิบัติให้ห่างมันห่างจากกามนี่ หนีจากกามมันเนกขัมมะเนี่ย คือการออกจากกามเอาบวชไป เนกขัมมะธรรมในออกบวช บวชมันก็บ่บวชจังแซ่บมันบวชชั่วคราว บวช5 มื้อบวช3 มื้อเพิ่นก็ว่าได้บวชโอ้ยงมง่ายเอ้ย ป่าเถื่อนเลยสิตัว มันบวชจังซั่นบ่ บวชตลกตัวนั้นบวชโง่ตัวนั้นบวชงมง่ายตัวนั้น ออกจากกามออกอีหลีที่ออกที่ตีตัวนั้น ออกเล่นนี่ มันไงอยู่ได้มันเป็นเล็กน้อยเพราะสิไปเล่นดินทรายอยู่คือเอาเลยจังซี่ตัว เห็นบ่ บ่แม่นเถียงมา ตัว มันบวชจังซั่นบ่ พุทธเจ้าบวชแน่นอนบ่พุทธเจ้าบวชสึกมามีเมียบ่ เพราะนั้นสาวกทั้งหลายบวชแล้วสึกมามีเมียมีลูกมีหลานจังซั่นบ่ นำแนวแบบนั้นบ่ มึงโง่แต่บ่มีหัวคิด มันจะมีหยังหัวคิดมีแต่หัวกินหญ้านั่นแหละพุ่นอยู่น้ำทงพุ่นเห็นบ่ เออ มีหัวคิดมันก็มีปัญญามีหัวคิดหัวคิดปัญญานั่นตัว เป็นนักคิดหรือเปล่าเป็นนักสังเกตการหรือไม่นั่นว่าอยู่สังสีเพิ่งตัวเห็นบ่เขียนไว้ก่อนเห็นบ่ก็เขียนเขียนอีกอยู่เดี๋ยวนี้ ไปซิวอีกอยู่ พระอาทิตย์นี่มันดีแห้งตัวธรรมะข้อนี้มันดีหลายตัว มันก้อนน้อยพูดเตือนเขียนไว้ก้อนหินก้อนน้อยพูดก้อนบางใหญ่เบิ่งเครื่องพูดจะไปเขียนอยู่เดี๋ยวนี้ ไปเขียนไปซิวซอยผมเด้อเขียนซอยเนี่ย จะไปตั้งเอารถเข็นมายกตั้งเธอเลยนี่ เป็นนักคิดหรือเปล่าเป็นนักสังเกตการหรือไม่ <laughs> ว่ามึงเด้อได้แล้วฝุ่นเอาเต้นไปกลางแล้ว มีแต่เอาค้อนกับซิวเราไปว่าซิวปึ้งปึ้งขึ้นเราไปตั้งไว้ เขียนแต้มสีขาวให้พระรัก เอาสีขาวไปแต้มมาเนี่ยแต้มมันขาว เป็นนักคิดหรือเปล่าเป็นนักสังเกตการหรือเปล่าสันนี่ยังสิเด็ก คนมันเป็นนักคิดมันเป็นแต่นักตามเขาเชื่อเขาเฮ็ดน้ำเขาปฏิบัติน้ำเขา ปฏิบัติน้ำพวกกินหญ้าอยู่ล้อมทงนั่นจักบ่เขา หูยักบ่เขา มีเขาบ่พวกนั้น เพียง มีตาบ่เห็นบ่เห็นว่าเป็นเขาบ่ เน้นน้ำเขา เฮ็ดไว้เลยน้ำเขาเนี่ยหมู่หลายเถาะหมู่เขานั่นแม่นบ่ งัวยัวอยู่หมู่เขามันหลายแท้ หมู่พระพุทธเจ้าบ่มีเห็นบ่ แล่นหนีจากเพิ่นเบิดเพิ่นอยู่ผู้เดียวเมื่อเพิ่นตรัสรู้อยู่ผู้เดียวเด้แม่นบ่ เนี่ยก็ยังซั่นล่ะ บ่มีเขาเด้นั่น บ่มีหมู่เขาเลย เพิ่นยังได้ตรัสรู้ เขาตัวอย่างมาซั่นตัว เพิ่นออกหาเนี่ย อย่างยสะกุลบุตรอย่างเพิ่นก็ย่างผู้เดียวจมไปผู้เดียวโอ้ย ที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายโอ้ยมันวุ่นวายนอนจ้องมันสกปรกมันเกลื่อนก้นเนาะว่าซั่น อันตัว กูมานายกูมาเบื่อแต่ว่าแม่นบนเพ้อไปออกแต่เด็กพุ่น นอนลุกขึ้นเห็นมันเกลื่อนกันจะโกนอย่างนั้นน้องโอ้ยเป็นปราสาทตัว บันไดแท้มันซ้ำอยู่ปราสาทนี่ตัวนี่กูนี่ว่าซั่นมันเป็นบรรลุธรรม มันได้ดวงตาเห็นธรรมนอนลุกขึ้นได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะว่าหมู่อยู่ตัวนานมีแต่นอนเกลื่อนกาดอยู่คือปราสาทคือผีดิบปราสาทผีดิบว่าซั่น สลดสังเวช บนเพอย่างออกไปเป็นพุทธองค์ เดินจงกรมอยู่ยังไม่สองที่เพิ่นเดินจงกรม เพิ่นมากายบริหารออกมาเดินจงกรม กายบริหารมาตากอากาศยังมาเศร้ามันชุ่มฉ่ำดีตัว เพิ่นก็เดินจงกรมโอ้ยมานี่บนอย่างนี้เป็นปราสาทบ่ล่ะมานี่มาคุยกันก่อนว่าซั่น ยังได้คุยกัน คุยกันก็คุยภาษา เพิ่นก็สงบสติอารมณ์ได้บรรลุโสดาบัน ต่อมาพ่อแม่ตามมาเห็นก็คุยอีกที่หนึ่งได้บรรลุพระอรหันต์เลยนะ ชื่ออย่างชื่อยัสสะกุลบุตรนั่น เป็นผู้ต่อศาสนาสืบศาสนาผู้มีพลังที่สุดเนี่ย มีหมู่หลายหมู่พวกก็ตามมาบัดเห็น ห่วยแปลกประหลาดเรามาบวชน้ำกันบัดและสำเร็จพระอรหันต์ทั้งหลายรูป ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแฝงเมืองพาราณสีจังสันตัว นั่นเห็นบ่ นั่นแหละ ออกจากกามบ่นั่นเห็นบ่ พวกนี้ปราสาทว่ามันนอนเกลื่อนกลนอยู่นี่เนี่ยหนีจังมัน ผีตัวนี้ว่าซั่นนะ พัฒนาเถอะสกปรกเถอะว่าซั่นตัว เนี่ยก็จังซั่น นี่เราเป็นยังอยู่กับกามอยู่กับจินอยู่กับเกียรติ บ่มีเมียเตียงแบ่งเมียแม่นบ่มีผัวแต่งผัวให้มันอย่างนั้นให้มันอยู่น้ำกาม จังบ่ อยู่น้ำกิน กินหยังกินกามมันคันกินแบบไก่กินแบบบ่อ้าปากมันกินกาม แม่นบ่ กินนั่นกินอ้าปากกิน กินนั่นมันบ่อ้าปากดอก แม่นบ่มันก็กินคือกันมันกินหยังกินกามว่าซั่นเนี่ย มันไม่เมียมันมีผัวมันนั่นล่ะมันกินแบบบ่อ้าปากแต่มันก็กินได้เข้าใจบ่ กินแบบมันกินสองแบบแบบมันอ้าปากเลย นี่มันก็กินคือกันแม่นบ่แต่บ่แม่นเถียงมา นั่นล่ะมันกินกามคือตัว นั่นอาจารย์พุทธทาสว่าเรื่องกินกามเกียรติจนว่าแม่นโอ้โหคำคมแต่ คำธรรมะมันคมดีตัว เพราะร่างกายของเรานี่คือกันกับถังขยะเคลื่อนที่ถุงขยะเคลื่อนที่ร่างกายนี่เด้อ ถุงเอาอย่างเป็นถุงเอาหนังนี่เป็นถุง ขยะมันหยังขยะคือเลือดคือเนื้อเอ็นกระดูกนี่ขยะเอาไว้ในถุงเข้าใจบ่ ของเรานี่มีแต่ของเปื่อยของเน่า ของสกปรกทั้งนั้น มันพออยู่ได้คือมันอยู่ในถุง เห็นภายนอกเห็นภายนอกเห็นถุง ภายในนั่นอยู่ในถุงมันอย่างมีแต่แนวบ่เป็นดาวอยู่ในถุงนั่น เข้าใจไหม เนี่ยยังว่ามีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบภาษาธรรมะเพิ่นว่าไว้ ก็คือเพิ่นสอนมาน่ะเพิ่นบอกความจริงมาน่ะเพิ่นเทศความจริงไว้ มีหนังหุ้มอยู่เพิ่นจังว่าขั้นบวชขั้นออกจากกาม คือออกจากกินเพิ่นให้ท่องซะก่อน เพิ่นย่านโมจากเกสาโรมานะขาทันตาตะโจ เนี่ยผมขนเล็บฟันหนังนี่มันบอก เกสาโลมานาคาทันตาตะโจนี่เห็นบ่ หาอย่างแม่นบ่นั่น หนังคนว่าซั่น ของเนี้ยนี่อยู่ข้างนอกขนก็อยู่ข้างนอก อยู่กับหนังขนก็อยู่กับหนัง เล็บก็อยู่กับหนังฟันก็อยู่ใกล้กับหนังนี่ฟัน หนังก็คือหนังนี่เห็นบ่ นี่บอกภายนอกแบบหยาบๆบอกหยาบบัดนี่มันบ่เข้าใจบอก ทางไหนซะก่อน ภายในมันจะค้นเข้าไปเองโลดว่าซั่น เนี่ย ผมขนเล็บฟันหนังนี่ ให้มันเห็นของจริง ให้มันเวอร์มันได้นี่จังซั่น บอกภายนอกบอกผมขนเล็บฟันหนังคือบอกกรรมฐานว่าซั่นชื่อมันดอกกรรมฐาน บอกของถิ่มบอกของบ่เป็นเตาจังซี่นะ บอกของเน่าบอกของเสีย บอกขยะจังซี่นะ คือถุงขยะนี่ เห็นบ่ คันมันหลอกสายตาไว้ทั้งนอกก็มีแต่ว่าแต่เป็นแต่แซ่บจังซี่ โอ้หอมอาหารหอมกินอาหาร เป็นแต่แซ่บ กินก็แซ่บรสชาติแซ่บว่าซั่นนี่แหละของจอมปลอมมันหลอกลวงไว้สินะมันหลอกเห็นบ่ มันก็ว่าเป็นแต่กินเป็นแต่แซ่บ ที่จริงผลที่สุดท้ายมันต่อมาคืออย่างคือเน่าคือเหม็นแม่นบ่ นั่นแหละที่แรกมันตบตาซะก่อนมันเลี่ยมสายตาซะก่อนมันหลอกลวงซะก่อน คันไปเชื่อมันมันก็ตายใจบัด มันก็ตัวใดใช่ไหม ภาษามันตัวใด เนี่ย คันบ่มันตัวใดก็คิดเบิ่งซะก่อนจังซี่นะ แม่นของเพิ่นบ่จังซี่ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่คู่มือนี่อยู่กับของสกปรกตัว อยู่ของสกปรก อยู่ของเน่าอยู่ของเหม็นอยู่กับของทุกข์อยู่กับของยาก อยู่น้ำบนเก็บบนปวดบนแสบบนคันอยู่นี่ตัวบนร้อนบนหนาว มันร้อนอยู่ไสบ่มันร้อนอยู่ไฟบ่มันร้อนอยู่แสงแดดมันร้อนอยู่ตัวเฮานี่เข้าใจว่า เพิ่นบ่ร้อนในแสงแดดมันบ่จักว่ามันร้อนเด้ไฟมันบ่จักว่ามันร้อนเด้เข้าใจบ่ ไผฮู้จักร้อนนี่นี่หนังนี่ฮู้จักร้อนเห็นบ่ หนังหุ้มอยู่นี่แหละตัวร้อน หนังนี่ร้อน เนื้อนี่ร้อน ตัว ของคนนี่ร้อน บนร้อนอยู่แสงแดดบนร้อนอยู่ไฟ บนร้อนอยู่อากาศร้อนอยู่หนังนี่ เบื่อใช่ไหมน่ายใช่ไหม ทิ่มใช่ไหมละใช่ไหมว่างใช่ไหมเอาไว้อย่างนี้ ตัว พระพี่นางสิมาคิดเบิ่งมันโอ้แม่นของเพิ่นตัวนี้ว่าซั่น มันร้อนอยู่นี่มันทุกข์อยู่นี่มันยากอยู่นี่ว่าปานเพิ่นหัวแห่แห่เพิ่น หัวแห่แห่เพิ่นไปเอาหนังเอามาเพิ่มอีก เอาลูกมาอีกเอาเมียมาอีกเอาหลานมาอีกเพิ่นก็หัวขวัญซ้ำเพิ่นว่ามันม่วนเพิ่นว่ามันดี นั่นโว้ยโง่เอ้ยว่าซั่นตัว จึงสิแม่นเด้อ เอาละพ่อเอวังก็มีโดยประการนี้พากันทำวัดบัดนี้เด้อ